ชอบมีเธอสมอเลยบันมากระตินไอ้เมือหนูมาทไมาไม่ลยเขาไมมาทงานครับเออนน้อะไรก่อนหนก็ถูกผมเลห้าว่ามึเดินเพื่างาน เราไม่มีแต่แล้วทเป็นพี่แต่ไม่รับไหมหนูถามมีคนที่มีปัญหาเหรอมีปัญหาเหรอแม่นั่นแม่ไม่ได้ทำเอาให้เขาไหม่เขาจะรับไหมทำที่มีปัญหาพี่แต่นี่รุ่นเดียวกับแม่มันพอดลนี่แหละ ถามเทวาคำนกน้องว่ามีปัญหาอเลยผมแก่ต้อนรับต้อนรับแม่อ่ะมึงพาซีเดี๋ยวแม่มึงพาไปเที่ยวพีอาร์จับไม่ทีนึงโอ้โหเสียไาย่ดื่มแล้วด้วแล้วสปอร์ตด้วยนะไปเที่ยวครั้งหนึ่งโอ้โหเบิดกูจังเลยเฮียไม่เป็นไรวันนี้หนูทำงานดีมากเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่เลี้ยง 啊！对。<laughs> <laughs> รอบอะได้อยู่